ปราจีนบุรีของเราตอนนี้นอกจากปราจีนซิตี้จะขึ้น T3 เป็นความภาคภูมิใจของคนปราจีนร่วมกันแล้ว อีกหนึ่ง step ซึ่งเป็นสิ่งดีๆที่จะมาเติมเต็มวงการฟุตบอลปราจีนบุรี เรามีทีมปราจีนซิตี้เลดี้ครับเป็นทีมฟุตบอลหญิง ของปราจีนซิตี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับก็อย่างนี้นะครับก็คือปราจีนบุรีซิตี้ก่อตั้งมาเมื่อประมาณ3ปีครับก็คือตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้จัดการทีมพี่ผู้ใหญ่หนึ่งครับนพดลบุญเกิดครับ ครับแล้วก็คือตอนนี้ครับก็มีน้องๆในลีกครับที่เคยเล่นลีกก็คือโอจ๋าครับเคยเล่นลีกตอนนี้อยู่สโมสรม.เกษมบัณฑิตครับก็แล้วก็จะมีครูบีครับที่เคยติดทีมชาติ จะเชิญครูบีกล่าวอะไรหน่อยเกี่ยวกับฟุตบอลเยาวชน
สวัสดีนะคะถือว่าเป็นน้องใหม่นะคะใน สโมสรปราจีนบุรีซิตี้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังรวมตัวกันอยู่ซ้อมทุกวันค่ะ ก็อยากจะสนับสนุน อยากให้ใน พี่ๆทุกๆท่านในจังหวัดปราจีนบุรีซิตี้ได้รู้จักเรานะคะ ก็จะทำผลงานของปราจีนบุรีซิตี้ให้มันเติบโตขึ้นมากกว่านี้ค่ะ อยากให้พี่ๆทุกท่านได้รู้จักผู้หญิงด้วยค่ะ
ครับก็ของผมก็เป็นคนที่ดูแลในน้องๆทุกคนนะครับ น้องๆทุกคนก็เปรียบเสมือนครอบครัวของ ปราจีนบุรีซิตี้นะครับตอนนี้เราก็ทำทีมโดยมีการซ้อมทุกวันซ้อมที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราก็จะซ้อมกันที่นี่นะครับแล้วก็ มีการฝึกซ้อมกันทุกวันนะครับแล้วก็มีการ อุ่นเครื่องกับน้องๆของปราจีนซิตี้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคน ก็ มาจากหลายๆที่นะครับหลายๆโรงเรียนเรามาจับรวมกันแล้วมาฝึกซ้อมด้วยกันโดย ยึดกฎกติกาเดียวกันเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้ครับ ก็เดี๋ยวยังไงลองคุยกับกัปตันทีมนะครับคือน้องแบมนะครับน้องแบมจะเป็นกัปตันทีมของ ปราจีนบุรีซิตี้เลดี้ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ หนูเป็นกัปตันทีมในปีนี้ค่ะ ได้รับมอบหมายพวกพี่ๆเขาโหวตหนูมา หนูก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่หนูจะทำได้ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็จะแนะนำให้รู้จักกับน้องโอจ๋านะครับน้องโอจ๋าเนี่ยเป็นเยาวชนของปราจีนบุรีเนี่ยครับเดิมน้องเคยฝึกกับฟุตบอลผู้ชายมา ในสังกัดอาชา FC Academy ครับตอนนี้น้องเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วครับก็คือเดี๋ยวเรียนเชิญคุยกับน้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ หนูเล่นอยู่ม.เกษมบัณฑิตค่ะ เป็น ลีกของผู้หญิงอยู่ดิวิชั่น1ค่ะ ก็มีเวลาว่างๆก็จะมาช่วยเล่นของทีมปราจีนบุรีค่ะ
ที่สำคัญที่สุดทุกคน เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขปราจีนบุรีเราจะอยู่ที่นี่ครับจะแข็งแรงและเติบโตไปด้วยกัน ภายใต้ชื่อ ปราจีนซิตี้เลดี้